ห้าโรคเสี่ยงจะเกิดขึ้นถ้าเราคุมเบาหวานไม่ได้นะคะหนึ่งเลยก็คือเบาหวานขึ้นตา เบาหวานขึ้นตาเสี่ยงตาบอดนะคะ เสี่ยงตาบอด เสี่ยงตาบอดได้เลยสองนะคะ ผิวหนังเกิดการติดเชื้อได้ง่ายแผลก็หายช้านะคะ เสี่ยงเบาหวานตัดขานะคะ เสี่ยงเบาหวานตัดขามากๆนะคะ และก็ยังเกิดเส้นประสาทส่วนปลายเสื่อมด้วยนะ ก็เกิดอาการเป็นไงคะ ชาตามปลายมือปลายเท้านะ สาเหตุเลยก็คืออาจจะเกิดจากเส้นประสาท และสาเหตุก่อนหน้าที่จะทำให้เส้นประสาทเสื่อมคืออะไรคะ อาจจะเกิดจากเบาหวานก็ได้นะคะ อ่ะโรคที่สามนะคะ นั่นก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ แล้วเมื่อเราเป็นเบาหวานแล้วเนี่ย ต้องรู้นะคะว่าหลอดเลือดเสื่อมนะ ต่อให้ค่าน้ำตาลเราเนี่ยไม่ได้ทะลุหนึ่งร้อยยี่สิบหก ถ้าทะลุหนึ่งร้อยยี่สิบหก เขาจะบอกว่าเราเป็นโรคเบาหวานเนาะ แต่ถ้าค่าเลือดของเรานะคะ ค่าน้ำตาลเนี่ยย่ำอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย แต่มันต่อเนื่องนานหลายปีเนี่ย อันนี้ก็กระทบกับหลอดเลือดแล้วนะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเกินเกณฑ์เนี่ยจะกระทบทำให้หลอดเลือดเสื่อม ทำให้หลอดเลือดแข็งเปราะอักเสบตีบและตันนะคะ เพราะฉะนั้นโรคหลอดเลือดหัวใจก็เลยเกิดขึ้นได้ด้วยถ้าคุณเป็นเบาหวานมาต่อเนื่องนะคะนะและอีกโรคหนึ่งคือโรคหลอดเลือดสมองค่ะ โรคที่สี่ โรคหลอดเลือดสมองนะอ่ะ step การเกิดเหมือนกันเลยกับโรคหลอดเลือดหัวใจ นั่นคือหลอดเลือดมันเสื่อมจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงนะคะ เพราะฉะนั้นการเกิดเปราะตีบตันแตกเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆนะคะ เมื่อเกิดขึ้นแล้วเลยทำให้ คุณภาพชีวิตเสีย เพราะว่าอาจจะต้องเจอกับภาวะสโตรกนะคะ ภาวะชาครึ่งซีกนะคะ ภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างนะคะ โรคที่ห้าค่ะ อวัยวะที่ห้าก็คือภาวะไตเสื่อมนะคะ ที่เขาเรียกว่าเบาหวานลงไตนั่นเองนะคะ เมื่อไตเสื่อมแล้วนะ วนกลับไปเลยค่ะ คุณจะเจอภาวะหัวใจ คุณจะเจอภาวะหัวใจ แล้วคุณจะเจอกับภาวะที่ความดันก็คุมไม่ได้ มีความความดันสวิงนะคะ รวมถึงค่ะ อาจจะต้องไปเจอกับเอ่อ เรื่องของคันตามผิวหนังได้ด้วยนะคะ โรคไตเนี่ยนะ และก็เจอภาวะน้ำท่วมปอดได้ด้วย คือเรารู้สาเหตุแล้วเนาะว่าเราเป็นไขมันความดันเบาหวานเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดโรคไตได้แหละ แต่ถ้าวันนี้เราก็เราเป็นไปแล้วอะสามโรคนี้ไขมันความดันเบาหวานนะคะ แล้วเราจะ เป็นคนหนึ่งที่ค่าไตเราไม่ตกเร็วอะค่าไตเราไม่ตกเร็วอะเราจะต้องมีความเข้าใจนะคะ เราจะต้องมีความเข้าใจนะว่า อ่าค่าไตอ่านยังไง คุมอาหารโรคไตทำยังไง แล้วถ้าเป็นโรคไตไปแล้วเนี่ยมันจะไปเจออะไรบ้างนะคะ ถ้าเราคุมอาหารประเภทนี้ไม่ดีนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็มีความสำคัญ ดังนั้นแล้วค่ะ โรคไตมันเกี่ยวข้องกับหัวใจนี้เองไม่พลาดแน่นอนนะคะ ที่จะรวมข้อมูลดีๆแบบนี้ไว้ในช่องนี้
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ